สวัสดีค่ะ คลิปทุกคลิปนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ 24 21 25 28 40 43 47 21 25 28 40 43 47 นะ ลืมให้ดูเมื่อวานเนาะ ดูเมื่อวานก่อนสิลืมให้ดูเมื่อวานเลยรีบไม่รู้รีบไปไหน <laughs> ทุกคนหนูปวดหัวเพราะหนูลืมนี่เอง <laughs> ถูกอยู่นะ ถูกอะไร นี่ไง ถ้าใครไม่กลับตรงนี้ก็ไม่ได้นะคะ แล้วก็ได้6นะ อันนี้ได้อะไร ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ไม่มีคนแต่เขาเอาของเสริมเพียบเลย
ทำไมนะ
ไอ้คนเดินมาระวังมันมีมีดเลยเมื่อกี้ ไอ้เสื้อดำเมื่อกี้ รองเท้าไม่ใส่ใส่ถุงน่องแพรเลยของขนมหุ้มมาหมดเลยไม่ระวัง
น่ากลัวมากนะเดี๋ยวนี้
ถือมีดมาเห็นป่ะ
น่ากลัว
ไอ้คนเมื่อกี้
น่ากลัวน่ากลัว
มีดหรืออะไรไม่รู้ ฮะ ไม่รู้กันนั่นแหละ
ระวังนะเจ๊อยู่หน้าปากซอยอ่ะ
ใส่มีดมีด้ามแล้วก็ใส่ถุงมือ
คนบ้าเยอะระวังนะ
ที่ถอดรองเท้าเดินตามเขาไปหมด
เดี๋ยวนี้คนบ้าเยอะมากเลยน่ากลัวนะ
ก็วันนั้น มันจะเอา
เขานี่อยู่ คนที่อยู่ข้างๆร้านพี่ผมบอกใครนะที่มันจะตีแม่ค้า
มันจะดึงประตูไอ้เหล็กที่ดึงประตูรูดอะ
เออสวิง
เหล็ก เขาเรียกอะไรอะ
เออ
มันจะเอามาฟาดยีแขก
เออนั่นแหละเพราะวันนั้นมีปัญหาแก้วเนี่ย
ร้องน่ากลัวเนาะ
ตำรวจมากันเต็มเลยเนี่ยร้านเต้าหู้แจ้ง
เยอะมาก
แต่หนูดีนะมีอันนี้กั้นแบบเนี้ยไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่
เมื่อกี้ก็ใช่
เมื่อกี้ก็นั่งหลับงกงกงกอยู่
แต่ต้องมีคนจะเสริมอย่างเดียวเลย
นี่นั่งหลับ อะไร
ไม่มีคนจะเสริมอย่างเดียวเลย
เออไปให้
ที่มันเดินมันมีเหมือนตะหลิวอะไรแต่มันเป็นอาจจะเป็นมีด มันเอาผ้าห่อ
ไม่รู้เหมือนกันเห็นกำอยู่กับอะไรสักอย่างนี่แหละเห็นอยู่เห็นอยู่
ก็ระวัง เดินไปว่า พี่เขาซื้อไข่เมื่อกี้เขาซื้อไข่มาเมื่อกี้
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
ถ้าจะเบิ้ลนะทุกคน เด่น17ค่ะ10 14 17 70 73 76นะ10 14 17 70 73 76นะคะ นี่คือเน้นนะทุกคน ชัดบ่อชัดบ่อ นี่นะ สำหรับ ไม่ชัดเลยเนาะใช่ไหมไม่ชัดนะ ประมาณนี้แหละทุกคนจ๋า4นอยกิจพี่ปกติ VIP นะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะวันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดบอกหุ้นรอบบ่ายนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ